ไม่รู้นะว่าเรา
เดินมาเดินมาเดินมาเกี่ยวนะเกี่ยวนะดันเข้าเลยเข้าเลยกูกูเคลียร์เข้ามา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 กูมาเข้ามากูเตะเขาดันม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 าใครตายสัตว์ไว้ใครตายสัตว์ไว้ดันฟัดดันออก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 เดี๋ยวตีฟ้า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 รอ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 ปิดกลาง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 ถอยมาไปมาไปไอ้พัดเพื่อนมาทำมาไปสั่นไฟกูไฟกูดิฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้คุณเดินเข้ามานี่ฝั่งนี้ตัวถอยกูถอยตีฟ้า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 ถอยขึ้นเลยฟ้าขึ้นเลยฟ้าขึ้นเลยฟ้าขึ้นเลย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 ให้หยุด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 ขวามาดูชี้ขวามาชี้ขวาเดินฝั่งมาเดินฝั่งมาเดินฝั่งมาเดินขวามาขวามาเก็บบอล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 ซ้าย ขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบนขึ้นเลยขึ้นเลยเก็บบอลขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเก็บบอลขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาดูฝั่งขึ้นมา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 เก็บบอลขึ้นมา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 ลูกบอลลูกบอลดูดูบอลในห้องเอาดิ
คนรถคนรถคนรถขึ้นนะ
ตีฟ้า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 เอาดึงหมด
หลัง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 ตัด
ตัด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  ฟ้าเดินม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 าอยู่อยู่กับมาหลังนี้หลังนี้หลังนี้ขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอาเก็บบอลก่อนเอาดิเอาดิเก็บบอล
อย่าให้มันหายใจอย่าให้มันหายใจน้อง
หยุดฟัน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 กอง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 เปล่านะเดิน
มาตีมันโคตรล้ำอ่ะ
เดินลงมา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 รอรอไม่ออกไม่ออกรอเราเล่นให้รอรอพี่รอรอยิงนี่ถอยบอลถอยบอลถอยบอล
บอกไปปั๊มล่าง
หลังมามาหลังกูตามมาหลังมาหลัง
หลังหลังโดนโดนโดน
หลังที่ไหนช่วยช่วยหน่อยใครเขากลับมาอย่าเข้ามาอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าเดี๋ยวฟินิชเขาเขาเขากลับมามาเราเราเก่งให้เก่งให้เราเก่งให้รอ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 ปิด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 รูดิปิดรูดิปิดรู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 ดึงดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนเก็บเก็บไอ้ฟูบ้านหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิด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 รูปิดรูปิดรูกูตามเบอร์ดิปิดรูปิดรูกูตามเบอร์ดิปิดรูปิดรูปิดรูกูตามเบอร์ดิ
โอ้โดน
ปิดรูเล่นไปรอรอรอดึง
โดน ช้างหลังอ่ะ
เล่นต่อเล่นต่อดันออกมาทุกคนดันออกมาตีฟ้าตีเลี้ยวขวาตีฟ้าเลี้ยวขวาตีฟ้าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตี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 
ทืบมันทืบมันอย่าให้มันยืน
เลี้ยวขวาไปเก่งให้มาเลี้ยวขวาไปทุกคนไปตีฟ้าทุกคนไปตีฟ้าขึ้นเลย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 ขึ้นเลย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 หันหลังหันหลังหันหลังช่วยเพื่อนหลังเลยทุกคนหันหลังช่วยเพื่อนหลังทุกคนขึ้นเลยฟ้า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 ขึ้นเลยขึ้นเลย
เสาไฟฟ้า
ขึ้นมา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 ทุกคนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลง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 มาเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำลาบอกกันทำลาบอกกัน
เดินมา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 รอรอเดินมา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 ตัดไตมาให้เข้ามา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 เอาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามาชิขวาเลยชิขวาเลยไอ้ซ้ายเอาซ้าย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 ช้างเลยซ้ายเลยเอาเก็บบอลนี่ให้กอดิเอาเด็กหมดคนฝั่งกูขึ้นบนคนขึ้นบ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 นเอาเนี่ยเอาฝั่งทางเราเนี่ยนี่เด็กฝั่งกูดูถนนถนนกูดูหมดดิถนนดิถนนเอาเอาไปเอามาไอ้กอนทุกคนฟังนะถอยมาเลยกูมาเลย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 ถอยมาเลยถอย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 เลย
หลังมาหลังมา
เอาตัดบอลในกองตัดให้ไอ้ไม้มาที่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 ซ้ายมาที่มาคนนี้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 มาเอาเอาซ้ายเลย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 เอาเลยทุกคนฟังถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลยถอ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 ยมาถอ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 ยมาเอามายืนนี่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 โอเคโอเคยืนยืนทางเดียวยืนทางเดียวมึงอย่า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 รอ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 
เสียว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 
รอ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 พร้อมนะฟังนะทุกคนฟังนะอย่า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 ดันไปถอยมาก่อนทุกคนซ้ายนี่ใครขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบนเตรียมเตรียมถอยดีนะทุกคนเตรียมถอยนะถอยถอยโดดโดดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากูโดดขึ้นมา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 ตัวแข็งให้ขึ้นมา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 อีกทีหน่อย เข้ามาโก้เฮ้ยขึ้นมาบนอีกได้ไหมชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนคนฟังได้มาทุกคนทุกคนยิงเกี่ยวยิงเกี่ยวสามยิงเกี่ยวสามเล่นไปเล่นไปเอาไว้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 เล่นไปเล่นไปเล่นไปทุกคนเล่นไปเล่นไปทุกคนเล่นไปในกองในกองข้างหลังในกองข้างหลังในกองสวัสดิ์กูคนฟังนะทุกคนฟังนะเด้หมดดิดูฟัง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 ดูหมดดิถนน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 ได้หมดคนฟังนะเด้ดันมาดันมาทุกคนดันมาทุกคนดันมาดันมาทุกคนดันมาคุณดึงคุณดึงพับดันดันมาดันมา
เพชรโดนพื้น
ดันดันหลังมาหลังมาทุกอย่างหลังตบตัดที่อยู่ตัดอยู่ตัดแข็งเล่นไป ลงลงลงล่างลงล่างลงล่างถอยเลยลงมาลงมาความนะขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาช่วยเพื่อนเดี๋ยวขึ้นมาจังหวะจังหวะฟรีมากูลุกมากูลุกมากูลุกมาได้ขึ้นมา เล่นไปเล่นไปมึงนี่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 ชุบชุบได้ชุบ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 เพื่อนเลี้ยงไว้เล่นไปเล่นไปซ้ายอันนี้เมื่อกี้กูตัด ตัดก็หมดเลยนี่ซ้ายเมื่อกี้ซ้ายซ้ายซ้าย
โดดพี่ไม้แล้วโดดพี่ไม้แล้วโดดพี่ไม้แล้ว
เราเราเราเล่นไปเล่นไปเล่นไปจะตายเล่นไปเล่นไปเล่นไปตัดให้อันนี้ไอออริกอนออริกอนคนฟังคนฟังทุกคนฟังถอยลงล่างถอยเลยถอยเลยถอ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 ยลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวกูถอยลงมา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 เอานะเอานะตัวตัวขึ้นมาขึ้นมาโดดโดดขึ้นมาโดดโดดตัดตัดตัดพักก่อนซ้ายเอาดิไอ้ไม้ซ้ายไปแข็ง ดันมาทุกคนเหยียบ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 มาคุณตัดหมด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 คุณตัดโดดถอยเลยถอยลง
ลง
ถอยลงล่างถอยลงล่างถอยลงล่างถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมาไอ้ก้อนหมดดิ
ยิงโดนแน่
ถอยโทษถอยถอยถอยมานี่ถอยนี่ถอยนี่ดันดันมาที่มาที่มาที่มาดันเกิดที่มาที่มากูตัดหมดดิคนคนถอยทุกคนถอยทุกคนถอยทุกคนถอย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 
ลงเกตได้ไหม
มันเดี๋ยวลงให้มันเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อน ดีเลยอยู่ดีเลยอยู่เฮ้ยไม่เห็นเราเดินซ้าย
ตามมาเลย
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาทั้งหมด โก้มาเล่นทางซ้ายดิโก้
ไม่แต่กี้มันดึงโก้ไปแต่โก้โก้ยืนอยู่กลางถนนแม่งดึงไปเลย
ซ้ายซ้ายทั้งหมดทั้งหมดเดินมาทุกคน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 เดินมาอย่าซ้ายมาอย่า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 มาทุกคนฟังถอยเลยทุกคนถอยเลยถอยเลยไม่ใส่ก้อนถอยมาถอยมาถอยมาทุกคนถอยมาลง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 เก๊กให้เรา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 ความนะเราก็เล่นเก่งแล้วอ่ะถอยลงมาโดนตัดเหี้ย
โอ้โห
ไอ้นี่ทุกคนถอยลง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  ถอยลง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 มาลงมาขึ้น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 มาซ้ายขึ้นมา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 ตัดให้อยู่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตัวไหนเอาดิ ต่อยแข็งเอาซ้ายซ้ายซ้ายเหยียบซ้ายมาไปเล่นขวาเล่นอีซ้ายแล้วลูกดึงต่อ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 นะรอรอทุกคนถอยถอยถอยไม่รู้ถอยเขาดูถอยเขาดูมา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 ความนะไอ้ที่โดดกันเพื่อนไอ้ซ้ายนะคุณเดินมันไม่หมดเข้ามาเหยียบไปคุณเหยียบเลยตีขวาเลยเล่นขวาเลยไม่ได้ตีขวาไม่ได้ไม่ได้ตีขวาเลยไม่ได้มันนี่มันนี่มันตี
มาแล้ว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 
ที่นี่มันนี่เล่นอีกที่เลยซ้ายดันมาดันมาเหยียบไปหมดไอ้หมดเอาลึกเลยเอาลึกเลยทวนฝั่งนะเล่นลึกเลยเอาลึกไอ้ออดิดูหันหลังมาหลังเขาดูเขาดูมาเขาดูมาเขาดูมาใหญ่ครับอยู่หลังเราเขาดูมาเดี๋ยวมันเขาดูมาเขาดูมาเขาดูมาเขานะ
นี่มีแจ็คปะ
เอานะเอานะเอานะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดันมาดูไอ้นี่เล่นขวาดิทุกคนดันมาทุกคนเหยียบมากูโดดให้กูโดดให้กูโดดให้กูโดดเดี๋ยวก่อนมันทุกคนดันมาทุกคนกูรู้บอกกูรู้บอกเข้ามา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 คนหันหลังนี่หลังพอถอดเลยถอดเลยหันหลังนี่ในก่อนในก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ถอดเลยถอดเลย
โดนนูโดนนูโดนนู
รอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทุกคนมามาทุกคนมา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 เดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวก็ได้มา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 ทุกคนมาโดนถอยถอยไปฟองลิฟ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 นี่นี่นี่ฟังกูนี่นี่ดันฟังไปดิเฮีย ทุกคนถอยมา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 มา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 เอาละเอาละเลยเหยียบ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 มาเหยียบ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 มาทุกคนเหยียบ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 มาเหยียบมาทุกคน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 ดันมาดันมาจะหันหลังมาหันหลังนี่มัน เอาเอาพวกพวกพวกฉากนี่เอาดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอาเก็บหมดโหมันดึงกูให้พระเอาดิโทษถอยทุกคนถอยทุกคนถอยลงมาตีฟ้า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 
ตาย
เดินลงมาตีฟ้าเดินลงมาตีฟ้าเดินมาตีฟ้าทุกคนหันหลังมาหยุดนี่หยุดเซฟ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 รอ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 เก่งได้ปะมันมันติรอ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 
ซ้ายจะเข้าซ้ายจะเข้า
เฮ้ยผมรอถอยลงมาซ้าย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 
ตัดให้หมดตัดให้หมด
ดันเข้ามาดันเข้ามาทุกคนดันเข้ามามายืนรูมายืนรูมายืนรูเซฟเซฟก่อนเดี๋ยวพลิกมาเข้าลงมาเข้าลงเข้าลงมาเข้าลงเข้าลง
มาหลังมาหลังมา
ที่โดดที่โดดมาดิกูตั้งบอกกูตั้งบอกหน้ากูตั้งบอกชี้คนสู้ชี้ซ้ายเล่นซ้ายเล่นอย่าชี้ขวาชี้ซ้ายเล่นมึงผลักไว้รอรอเซฟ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 มันเดินไหวไหวเล่นไปเดี๋ยวกูตั้งบอกกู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 เล่นไปเล่นไปเล่นไปเซฟเซฟไปกูตายนะ
เฮ้ยเฮ้ยตายตายตายมันวนมาทางระเบิดช่วยหน่อย
คนดันทางบนดิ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 ลงบนดิ
แช่ให้หมดเต้แช่ให้หมดแช่
โทษฟัง โคตรถ่ายลงลงลงมาลงลงมาลงลงมาในกองในกองไอ้ในกองมันลงบัฟเห็นปะกูตัดให้เอาดินั่นมันลงบัฟกูแทน มามาเก๊ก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 รอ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 เอาละคนฟังนะรอลงมาลงมาลงลงไปเล่นลงมาลงมารอรอรอฟังนะ นะไอ้เต็มโดดซ้ายโดดเลย กูลงมาเอาดิกูตัดให้ไม้เอาดิเอาดิ
ผมไปหมดผมไปแล้ว
ซ้ายไอ้ไม่ได้ขวาที่เหลือซ้ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชี้ขวาเล่นหน่อยที่ที่ไม่ได้ขวา
ผมโดนผมโดนตัดอยู่ซ้ายพี่
เล่นไปเอาเอาไอ้ไม่ได้โยกไปไม่ได้โยกพี่เอาอยู่
เฮ้ยใคร
รู้ไหม
โดน
หลังมาหลังมาหลังมาอยู่กองมาอยู่กองแฝงหลังแฝงหลังแฝงหลังไอ้ชาวนี่ปะดิทัวร์ทัวร์ลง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 นะรอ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 
เวียตัวหลังเวีย
ขึ้นมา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 ดึงดึงเพื่อนดึงขึ้นมาขึ้นมาลงไปเอาดิเอาดิเอาเอาซ้ายดิซ้ายดินะเอามารอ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 เครื่องขวาไปเดินขวาไปเดินขวานี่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 รอไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอดแทนเต้นแทนเต้น โดดฟิกกินมาเขาไล่เขาโดดมาโดดมาที่มาเขาเข้ามาเขารู้เขารู้เขารู้ไอ้ทับหลังเขารู้มาไม่ได้ไม่ได้เขารู้มาเขารู้มาเดี๋ยวหลังรอรอรอเซฟก่อนเซฟก่อน กินซ้ายมากินซ้ายกินซ้ายมาใส่มาใส่มาใส่มาเก็บไอ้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 เนเนสันนี่ฟังนะขยับเข้ามาขยับเข้ามาขยับเข้ามาใครตันกูวะใครเข้ามานี่นี่เดินมานี่เข้ามานี่เดินมาเดินมาเดินมาขยับมาตัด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 มาตัดใหม่มาตัดใหม่เฮ้ย
ตัดใหม่ตัดใหม่
เป็นที่อะไรไม่ค่อยจะติดวะงงอ่ะ
อ่ะมาลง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 สัญญาณลงสัญญาณโดดโดดมาโดดมาโดดมา
โอ้โหเต้โดนเป็นกองเลย
เห็นแล้วแล้วโดดดิ
ตัดได้ตัดได้ตัดได้
ดึงไปไปไปชุบเพื่อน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 ซับไปทั่วลงมาตัดไปลงมาตัดไปทอเลยทอเลยทอเลยชุบเพื่อนทำไปเลยทำไปทำไปทำไป
โอ้โหพี่นัทมาแล้ว
ลงมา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 ฝืนลงมาฝืนลงมาดึงลงมาได้ไม่เป็นไรถอยลงมาถอยลงมาเดินมาเดินมาฟังมาเดินมาเดินมา ตามเลยตามตามตามเสียบตรงนี้โอเคเก็บไว้เดินมาเดินมาทวนที่ที่มาที่มาขวาลงขวาเอ้ยขวานี่ขวานี่คือช้าดิ
ลูกกะหรี่
ปล่อยปล่อยช้าไม่ได้ปล่อยช้าไม่ได้ขวาก็เอาฟ้าก็ทุกคนลงมาตัดไปลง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 ตัดไป ลงตัดไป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 หันหลังมาต่อยพี่ดิเฮ้ยไม่เอาหนีหนีลงมาหนีลงมาหนีมาหนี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 ไม่เอาไอ้คิวไปจะเข้าเรา ตรงหลังกูขึ้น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 มาเล่นขึ้นถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมาเอฟซีชิมหาเราเอาดิถอยลงตัดไปถอยลงตัดไปลงโน่นไปลงตัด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 ไปลงไปลงไปซอรี่ว่ะ ลง
พี่เจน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 เฮ้ยไอ้หมี
พามาต่อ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 
ไอ้เหี้ยหมีข้างหลังพี่เจนช่วยหนูด้วย
ถอยลงไปลงใครได้ช่วยลงมาตัดไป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 ลงมาลงมาตัดไปลงมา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  ลงมาลงมาลงมากูจะให้ใครเติมมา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 
ลงตาแล้วลงตาแล้ว
กันให้กันให้ต่อยให้มันขึ้นมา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 ต่อยมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสวยนะยิงไหมชุบชุบเพื่อนลงมาทุกคนลงมาเล่นไปลงเล่นคาคาลงไว้คาคาลงไว้คาคาลูปีไว้คาลูปีไว้เล่นมาทุกคนลงมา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 เล่นเล่นก่อนเล่นก่อนให้ ฟังทุกคนฟังนะเล่นก่อนเล่นก่อนฝั่งเยอะทุกคนถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมาทุกคนถอยลงถอยไม่งั้นไม่เสียเปรียบถอยลงมาถอยลงมาเดินลงมาเดินลงมาเดิน
พี่อาจจะเชื่อมพี่
แช่ให้แช่ให้แช่ให้พี่ไม้ตาย
ขึ้นมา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 แม่งน้ำเหนื่อยกว่าคลาสสิกไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลังหลัง
ขึ้นไปได้ไปได้ไป
มามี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 มา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ช่วยด้วยมีมา
มีเพนหน้าดิกูรู้หมดดิ เออกูตอบไม่ได้ว่ะไม่ทัน
กูรวบหมดเลย
ขอขอไปตาเดี๋ยวจะเก่งให้ขอไปตา ดูถอยลงมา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 ลงมาขวานะขวานะขวานะขวาที่เลยที่เลยขวา
กูแช่หมดกูแช่หมด กูดู
ซ้าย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 โอ้โหสัตว์แม่งต่อยกูยับเลย ไปเลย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 
ไอเนี่ยคิเละคิเละคิเละ
ใช่เหรอ ตื่นมาเลย ตัวฝ่ายลงลงไปลงไปลงมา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 ที่ขวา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 ขวาขวาขวานี่เอาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาดึงให้มาเนี่ยลูกบอลลูกบอลลูกบอลเอาดิขวาดิ บอลฟังถอยลงไปถอยลงไปถอยลงไปถอยลงมาไปถอยลงมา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 ก่อนที่ซ้ายนี่ที่ซ้ายนี่ซ้ายซ้ายซ้ายนี่เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
ลงบอลลงบอลลงบอลซ้ายลงบอล
อ๋อช่วย
ขวาขวาขวาถนนถนนถนนขวาถนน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 มาลงบอลลงบอลถนนนี่นี่ดึงบอลเลยนี่ลงมาตีฟ้าลงมาตีฟ้ามันจะไม่มีกอง อากาศแล้ว
โคตรแรงเลยยัน
พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
ถอยถอยลงตีฟ้าถอยลงมาตีฟ้าถอยลงมาตีฟ้ามามามาขึ้นมาขึ้นมาสองมากูเตะให้ทางซ้ายกูต่อยบอลก่อนเนี่ยนี่ดึงบอลนี่อันนี้นี่ดึงบอลอันนี้ตัวถอยลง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 ฝืนได้ถอยมาถอยมาถอยมาฝืนได้ถอยมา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 เอาแกแกถอยมาถอยมาหยุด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 อุ้ยดึงกูใจจังเอาละไอ้ติ๊งโดดโดดซ้ายโดดซ้ายโดดซ้ายกูรู้ไหมซ้ายกูรู้หมดนี่เขานี่นี่นี่มีไงไอ้สัตว์เจอกูเจอกูไอ้สัตว์ปืนฟรีที่ลูกเขารู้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 อย่าให้ขวาเล่นฟรี เขาลงมาเขาลงมาเขาลงมา
กลางกองระวังคิเตะคิเตะคิเตะ
เขาลง ไปไกลจัง
โอ้โห
เขาลงมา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 ดันดันดันมากูเอาเรียบร้อยก่อนที่ต้องหมดนะเอาเรียบร้อยเรียบร้อยไปหมดไปหมดวันไปไปหมดกองเขาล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 งมาเขาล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 งมามืออะไรหมดนี้ก่อนเขาลงมาปีซ้ายดันดันดันขึ้นมาซ้ายมาเล่นซ้ายมากันไว้มากันไว้ถอยเขาลงมาเขาลงมาเขาลงมา
ขวาขวาขวาด้านขวาด้าน ปงที่ปงที่ปงที่
ตายตาย
เขาลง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 กูตัดให้เขาลงเขาลงเขาลงไปเขาลงเขาลงไปกูตัดบอลซ้ายเอาดีนี่เอาละเอาลองลองกินอะไรกินอะไรกินอะไรปิดซ้าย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 ฟังกูเขาลงเขาลงเขาลงเล่นไปโดนสองทางเขาลงไปเขาลงไปฟังนะไอ้ทีมฟังกูสาวสองไอ้ทีมโดดขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหลูกไปจังวะโอ้ยเหี้ย
กูกูฟังกู
ที่เหาที่เหาไว้หลังท่อหลังห่อหลังห่อ
มามามาเส้นข้าวอะไรเฮียเดี๋ยวมาไปเล่นขวาเล่นขวาเล่นขวาที่เล่นซ้ายโอ้โหโดนลมบัมอีกแล้วค่อยขวาเล่น
ไอ้นิวไอ้นิวเล่นเป็นจัด
เดินมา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 
แช่หมดแช่แช่หมดแช่
ที่มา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 
เฮ้ย
มีเขาหลังหลัง
ติดตัวมาแล้วติดตัวมาแล้ว
เล่นหลังมาเว้ยเว้ยหลังเว้ยหลังกูต่อยให้เขาหลนพื้นเกี่ยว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 ซ้ายพื้นเกี่ยวซ้ายพื้นเกี่ยวซ้ายพื้นเกี่ยวซ้ายเกี่ยวให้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 เกี่ยว
เฮ้ยตาย
แช่ช้างแช่ช้างแช่ช้าง
น้องน้องน้องช่วยโอ้ยรถบอลช่วยช่วยเพื่อนหน่อยกูรวบบอล
แทงหมดแทงหมดแทงหมดแทง
โทษฟังกูนะเข้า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 จับเข้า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 จับมากันอยู่เข้าจับมาเข้าจับเข้ามาเลยเข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลยกูตามอยู่เข้ามาเลยเข้าเลยกูคันอยู่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนหน้ารูค่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามารอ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 ชุบรอชุบรอชุบรอชุบเข้าเข้าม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 ารอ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 
ไว้หน่อยไว้หน่อย
รอรอรอไม่ออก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 มึงมึงสั่นไว้สั่นกี่ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูคอยคอยดึงให้เล่นหน้าหน้า
เตะปัดหมดเลย
รอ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 ไม่เข้าไม่ออกไม่ออกเสียเปรียบลงซ้ายนะ
โอ้ยเฮ้ยเอาไว้ใครออกไปเชื่อมาโอ้
เหลือกุ้งอะดิดึงไว้ดึงไว้ไปเล่นซ้าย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 
สายหมดสายหมด
แช่หมดแช่ช้างหมดแช่ช้างหมดช้าง
เดี๋ยวกูตักกูโดนขวากูโดนขวากูโดนขวา
Disconnected from your channel.
ลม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 
หลังหลังเฮ้าหลังเฮ้า
เขาเขาดูเขาเอ้ยเขาเขา
โอ้ยภูมิไอ้ภูมิยิงผมไอ้ภูมิยิงผม
เขาเขาจับเขาจับ
มันได้ยินที่ผมด่าช่วยด้วยมันได้ยินที่ผมด่าโอ้
เขาจับเขาจับมาเขาจับมาเขาจับไปเซฟไปเซฟไปให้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 ตายสวยมามามาเก๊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 รอรอเขาลงมาเขาลงมาเขานะ
ทุบหน่อย
ช่วยเราขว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 ามีไปไปเข้าลานจอดใหญ่เข้าลาน
แช่หมดแช่หมดแช่
เขาบอกเขาทำให้เขาเพิ่งไม่เพิ่งเก็บไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บเก็บพวกนี้เก็บไปชิ้นนี้ลงให้อันนี้เขาเนี้ยหันหลังมาหันหลังมานี่หันหลังมาเส้นซ้ายเส้นซ้ายเส้นซ้ายเอานะโดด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 ช้างนี่โดดช้างนี่นี่กูกูสุ่มหมดนี่นี่กูสุ่มให้มึงมึงมึงลบลบหน่อยกูลบกูลบไม่ได้กูไม่ดีเลยสวยพี่เขาเราจอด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 
ไอ้ภูมิโดนไปกัน
เขาจอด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 เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวฟิเข้าหลังเข้าเขาจอดนอนนอน
สองวัน
โทษนะโทษนะ
ต่อยนี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งได้ก็เฮ้ยมึงยืนนิ่งกันเลยเขาเขาจอดเขาจอดไอ้ไอ้พาไปเซฟไว้พาเซฟไว้พาเซฟไว้ที่เราเราเราเล่นแล้วรู้ไว้เอาเดี๋ยวเราเราตากูกูตากูสวย
นี่นี่มันนี่อยู่นี่
เก่งละโอเคเข้าลงมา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 เดี๋ยวมึงปิดแล้วมึงปิดแล้วปิดแล้ว
โก้เก๊กหมดแล้ว
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ดันออกมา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 ที่ซ้ายได้ซ้ายได้พูดช้างก่อนกูลงบอกกูลงบอกซ้ายโอ้ยโอ้ย
ไปดีกว่าอุ้ยพี่เซน
โทษฟังโทษฟังเล่นเล่นเล่นซ้ายมันเกี่ยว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 นี่ไงซ้ายไปหมดเลยซ้ายหมดเลยเกี่ยวช้างช้ายหมดเลยซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยใบหมดเลยอ่ะ
ยิงไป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 
แช่หมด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 ตัว
วิ่งมาวิ่งมาเขาแล้วจับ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 